ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับผม มื้อนี้เฮาจะเข้าไปในบ้านนะครับผม ก่อนเข้าไปในบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องส้มด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากร้านค้าร้านน้อยๆ ของน้องส้มด้วยนะครับผม ครับผม เฮาจะเข้าไปในบ้านไปเช็คนี่นะครับผม ไปเช็คเบิ่งน้องแมวของเฮานะครับผม น้องแมวในสังกัดของเรานะครับ มาให้หัวอาหารนะครับผม นี่นะครับผม สมาชิกนะครับผม พอเราตรวจสมาชิกครบรอบบ้านแล้วนะครับ ดูแลนะครับ ดูสุขภาพแข็งแรงดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องกุญแจนะครับ อ้วนขึ้น เป็นใหญ่เป็นบ่าวแล้วนะครับผม พุ้นเบิ่งท้องเพิ่นดู เปแล้ว สวัสดีครับ เพิ่นว่า สวัสดีครับ ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับผม นะครับ บ้านนี้เฮาก็จะไปบ้านหลังที่สองกันได้เลยนะครับ นี่ครับ บ้านหลังที่สองนะครับผม สั่วเฮาสิเที่ยวเบิดนะครับ นี่ก็นอนขดจะงังอยู่นี่ อ้าย ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ โอ้ย นะครับ อย่ามากวนนะ คนนอนอยู่ ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ แล้วก็ไปนะครับผม นี่ พากันนอนนะครับผม ห้วย ตกใจ ว่าซั่นนะครับผม พอกลับมาฮอดบ้านแล้วนะครับ น้องหมูตุ๋นก็เป็นคนเรียบร้อยนะครับ เป็นคนเรียบร้อย เป็นเด็กที่ไม่ซนนะครับ เป็นเด็กที่ไม่ซนเลยนะครับผม ก็จะเล่นอยู่คนเดียวนะครับ น้องค่อนข้างจะฉลาดนะครับผม ไม่ดื้อไม่ซนนะครับ น้องหมูตุ๋นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเด็กน้อยที่เว้าง่าย เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็กินง่ายนะครับผม นี่แหละนะครับ เป็นวิถีของเพิ่นนะครับ วิถีของน้องหมูตุ๋นนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อนะครับผม เอ้า นะครับผม <laughs> โอ้ย บอกว่าคันได้จบอยู่นะครับผม นึกว่าจะบ่ดื้อนะครับ นี่เพิ่นก็สิปีนเล่นนะครับผม สงสัยอิหยังบ่ฮะ น้องออกไม่ได้นะครับ น้องออกไม่ได้ ทำยังไงก็ออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างนอกจะเป็นมุ้งลวดนะครับ แล้วก็ตาข่ายนะครับผม น้องไม่สามารถจะออกไปเล่นข้างนอกได้นะครับผม อิหยังลูก หืม อิหยัง ไอ้ เอานกให้แน่นี่ นกก็มากวนเพิ่นนะครับผม เพิ่นจะไปเอานกเนี่ยหั่น แต่ว่าเพิ่นหักออกบ่ได้ นั่นฮังนกอยู่เทิงนะครับผม อยู่เทิงหัวเพิ่น เอาหยังลูก หืม นี่ล่ะจะเอาหยัง ไอ้ มาเอานกให้หลาแน่ ลงมา ลงมา เร็วๆ ลงมา ลงมา ไอ้ มาเอานกกันนี่นะครับ นี่แหละก็จะเป็นของน้องหมูตุ๋นนะครับผม มา ลงมาลูกมา ลงมาเร็วๆ เร็วๆ ไป เอานกให้ก่อนนี่ นกอยู่ไสเดี๋ยวนี้ อยู่ข้างนอกหั่นนี่นะครับผม นะ อยู่ข้างนอกหั่น ลงมา ลงมา จะตก เร็วๆ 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 โอ้ย ใส่ก็บ่ได้นะ ลงมา มาเล่นบอลนี่เร็ว มาเล่นบอลเร็ว มา มา ลงมา มาเล่นบอล นั่น ไป บ่อยากเล่นบอล บ่ม่วน นะครับ เพิ่นบ่มักบอลนะครับผม บ่เล่นมื้อนี้ เฮ้ย อารมณ์เสีย หนี อย่ามาใกล้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องส้มนำเด้อนะครับผม สวัสดีครับ